สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ก็อุ้ยเนี่ยใบอะไรหล่น เราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนอ่าปิดไว้ก่อนนะคะ เราปิดไว้ก่อนนะคะว่าได้มาแล้วนะคะทำทะเบียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เขาเพิ่งเอามาส่งสดสดร้อนร้อนๆเมื่อกี้นะคะนี่เป็นไทยไหนละงานนะคะ เป็นไทยไหนละงานนะคะ งานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเอ่อเป็นชื่อสามีเรานะคะ เป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เล่มสีแดงเป็นของเราแล้วนะคะ นี่ก็ประกอบการนะคะ ทุกคน ประกอบการใบอนุญาตนะคะ ของเสียนนกนะคะ ทุกคน นี่ ครบนะคะ เราก็จะเอาไปเก็บนะคะ เราจะมาให้ดูนะคะ ว่าเราได้เลขอะไรนะคะพัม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 ไทยแลนด์สามสิบหกอยู่แล้วนะคะ เลขที่ออก โอ้ดูเลขเลขตรงนี้ก็มีนะคะทุกคนเอองวดหนาเด้อพี่น้องงวดหนาเด้อนี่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 งวดหนาเด้อเลขที่ออกห้าอาจารย์ห้านะคะ แล้วก็หกข่อยซื้อพี่น้องข่อยซื้อลอตเตอรี่งวดที่แล้วนะคะ นี่งวดนี้มันต้องมาแล้วค่ะงวดนี้มันต้องมาแล้วนะคะนี่นี่อ่าปะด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 ะสามโอ้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็เด้อพี่น้องเด้อสามสี่ไอ้งวดที่แล้วมันออกอะไรล่าง เลขบนมันออกอะไรวะ เลขล่างมันออกเจ็ดศูนย์เลขบนน่ะมันออกอะไรสองห้าสามสองห้านะคะ เลขงวดที่แล้วนะทัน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 ศูนย์ทัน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 เจ็ดโอ้ยพี่น้องมันออกแล้วเลขล่างมันออกแล้วข่อยบอกว่ามันคือมาซาเทมันมาซาพูดนะคะ ไปแล้วเหรอ เสียนกกำลังจะไปเอาต่อนะคะ โอ้วิ่ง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 ถ่ายคลิปมาด้วยเด้อเราจะให้ผัวเราถ่ายคลิปให้นะคะ ว่าไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปเอาที่ไหนรถพร้อมคนพร้อมอ่า สี่ขาพร้อม เราจะไปดูถามเสียจอดนะคะ ไฟเราชาร์จให้เมื่อคืนเพียกแบบเต็มไอ้ไปใส่ เอาเผิงสาวสองจอม บ่ อาวุธพร้อมคนพร้อมรถพร้อมสี่ขาพร้อมยัง สี่ขา
ครับบ่มีมีแต่ฟ้า
มีแต่ฝาโอ้ย ไฟไฟพร้อม เดี๋ยวสิทากินเด้อ <laughs> ไปแล้วค่ะ <laughs> สามสหายสามเสือปั้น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  ตอนนี้บ้านเราฝนกำลังตกนะคะ เจ้านำโชคเป็นไทยแล้วค่ะ เป็นไทยแล้วนะคะเป็นของเราแล้วนะคะทุกคนพร้อมค่ะพร้อม พร้อมนะคะพร้อมมาก พร้อมที่จะขนแล้วนะคะ เป็นไทยแล้วไงล่ะงานนะคะ อันนี้ความคืบหน้าของ รถพ่อนะคะก็มี รอยอยู่ตรงนี้นะคะก็เลยแก้ตรงนี้นะคะ เนี่ยเป็นรอยเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคน เป็นตุ่มเป็นตุ่มนะคะก็เลยโป๊ะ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  แล้วก็พ่นสีแล้วก็ โอ้ใหญ่นะตอนนั้นน่ะใหญ่มันเหลือแค่นี้นะคะทุกคน ก็ทำเรื่อยๆนะคะรถพ่อยอดนะคะทำเรื่อยๆนะคะทุกคนเนื่องจากว่า ฝนตกหน้าทำนานะคะ ก็ต้องเข้าใจนะคะเพราะว่าหน้าฝนหนึ่งยิงสีไปมันอาจจะไม่สวยนะคะ เราต้องใช้เวลาในการทำค่อนข้าง ไอ้นานพอสมควรนะคะ เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดค่ะ ฝั่งนี้ก็สวยงาม มันมีปัญหาแค่ประตู ประตูฝั่งนู้นแค่นั้นเองนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะทุกคน <coughs> เนี่ยค่ะ แก้จุดนะคะที่มีปัญหานะคะเพราะว่า เอ่อรถนี่ไม่ได้ทำสีนะคะตั้งแต่ออกมาเลยนะคะไม่ได้ทำสีนะคะ ไม่ได้ทำสีนะคะหัวไม่ได้ทำสีนะคะมาทำเพิ่มแค่ไอตัวสีชมพูแค่นี้เองนะคะ เครื่องมือช่างก็จะอะละอะไรนะคะทุกคนเนื่องจากว่า ทำมั่งไม่ทำมั่งนะคะทำตอนมีเวลาว่างบ้างนะคะ ส่วนโลโก้เราก็ยังมาไม่ครบนะคะเดี๋ยวทักไปหาช่างเอี่ยวตอนนี้ช่างเอี่ยวก็ เอ่อบูมมากเลยนะคะ <laughs> ดูคลิปแล้ว ไหนจะขนขี้ยางไหนจะขนอ่าหญ้าเนเปียสับนะคะโอ้โหรับงานนี่แบบบูมมากเลยนะคะ ไปสองผัวเมีย มันๆค่ะ เป็นไทยแล้วจ้าไหนละงานทีเนี้ย ได้ป้ายเหลืองมานะคะป้ายเหลืองนี่ก็เป็นกะเอ่อป้ายนะคะ รับจ้างโดยตรงนะคะทุกคน รับจ้างนะคะป้ายรับจ้างนะคะ ไหนละงานทีนี้ <laughs> กระเป๋าแฟบเลยนะคะหมดไปเยอะเหมือนพอสมควรนะคะทุกคน กระเป๋าแฟบค่ะหมดแล้วนะคะ โอ้ยกระเป๋าแฟบแล้วพี่น้องเมื่อไหร่ตลาดจะเปิดเนาะข่อยอยากค้นแล้วจะเอารถพ่อไปเปิดตลาดนะ <laughs> อยากให้เอารถพ่อไปเปิดตลาดนะคะทุกคน อู้อยากจะบอกว่าช่วงตอนบูมอ่ะบูมจริงๆเด้อ รถวัวรถควายอ่ะทุกคนในช่วงนี้มันเป็นโรคนะคะ โรควัวโรคควายก็อยู่กับเราค่อนข้างนานนะคะช่วงนี้นะคะ ปกติเนี่ย เหรียญอะหยอดกระปุกออมสินนะคะทุกวันนี้ แค่กระปุกออมสินค่ะ ดีนะที่มีไอ้ตังเหรียญหยอดกระปุกไว้ถ้าไม่มีตังเหรียญหยอดกระปุกนะคะ โอ้โห ยับค่ะทุกคนยับเป็นนาบนะคะ เจ้านำโชคของเราเป็นกี่สีเนาะเดี๋ยวจะเปิดดูนะคะว่าเป็นกี่สีนะคะเดี๋ยวหาที่เปิดก่อนนะคะ เขาไปแจ้งมากี่สีเนาะ เราจะเปิดดูนะคะว่ารถเรามีกี่สีนะคะ ตา อยู่ในนั้นแหละไปค้นเอายกยกนมขวดขึ้น ยกนมที่เป็นกระป๋องขึ้นมาอยู่ข้างล่างนมกระป๋องนั่นน่ะ เออ มี มีสีม่วงสีเขียวสีฟ้านะคะสีประเภทสีเราไปแจ้งมานะคะ มีสีม่วงสีเขียวอะไรก็สีฟ้านะคะ ที่เราไปจดแจ้งขึ้น ทะเบียนมานะคะ เป็นไทยแล้วไหนล่ะ ไหนงาน ผู้ใดอยากให้เล่นหยังก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรเบอร์บ่ได้ก็โทรเฟซก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็งิดแล้วนะคะมืดแล้วนะคะเราก็จะมาทำหน้าที่แม่บ้านนะคะทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำบายดีสวัสดีค่ะ